กลับหายครับ นั่นไงโดนแล้วครับผม นี่ แต้มครับ สวัสดีเช้านะครับ เช้าแล้ว เต็นท์ของเรานะครับ คืนนี้นะครับ3 คนนภัสนวิทย์แล้วก็
ตะวันลับฟ้าแล้วครับ
อยู่จนมืดแล้วครับดักหนูนะครับผม ท้องนามีแต่เสียงนกเสียงการ้องเจ้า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 ครับผม นี่ท้องนามืดแล้วนะครับ โอเพ ดูนะครับติดตามดูนะครับไม่รู้จะหมานหรือเปล่าครับคืนนี้มาเย็นแล้วก็ดักแล้วก็ยากแล้วครับเดี๋ยวไงติดตามดูคืนนี้นะครับผม ว่าจะมีแต้มหรือเปล่า ตะวันลับฟ้าแล้วครับผมไปนกกากลับรังครับผม ไปติดตามผลงานด้วยนะครับผม จวด นะครับผมเมนูวันนี้ ฝีมือนภัสนะครับผัดเผ็ดหนูทรงเครื่อง เครื่องจัดๆเลยครับผม
เดี๋ยวเรา
แล้วก็ปิ้งหนูนภัสนะครับเก็บไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วครับผมปิ้งคราวนี้
ครับผม
แล้วก็ข้าวเหนียวนภัสนี่
แซ่บ
ผัก ข้าวเจ้า ผม นี่ทีมงานนะผมนภัสอันสาครับผม
สวัสดีครับผม
นภัสครับผมอยู่กินอินดี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปวันนี้กินข้าวกันกินข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะ พยายามกลับกันนะครับไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่าวันนี้ <coughs> พื้นที่น้อยก็ไงติดตามดูครับถ้าเผื่อมีแต้มยังไงเดี๋ยว ยามเสร็จแล้วก็ดูผลงานอีกทีนะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่าไปครับกินข้าวกันครับผม
จวดครับจวด
ครับผมไป มาดูแต้มแรกกันนะครับนี่สัญลักษณ์ นี่นะครับ ดักไว้ตรงนี้ กลับหายครับ หายไปไหนครับ กลับหายเอ้ย เอ้ย นี่ดำๆนี่ครับ โดนแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ สวยงามครับผม ไปเก็บครับผม สวยงามครับ แต้มแรกก็มาแล้ว นี่นะครับ ดำๆครับผม ดูนะครับแต้มสองครับผม นี่ดำๆอะไรดำๆนี่ครับนี่ แต้มสองมาแล้วครับ ดำๆครับผม ไปเก็บครับผมไปต่อครับผมเผื่อมีแต้มอีก
6 ตัวนะครับเป็นหนูพุก5 ตัวแล้วก็หนูขาวตัวนึง เดี๋ยวพักกันก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้า ค่อยมาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะมีแต้มแค่ไหน หนูไม่ออกเลย
ผลงานกับรอบแรกครับผม พอมีแต้มครับนภัสนี่7แต้มนวิทย์6แต้ม แล้วก็มี แต้มอย่างอื่นอีก2แต้มนะครับ ของผมนี่2แต้มก็ลังเกรง เฮ้ครับพักผ่อนครับเดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้าครับไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่าลุ้นอีกทีครับผม ไปพักผ่อนครับผม
มาไม่น่ามาซอยผม ได้นอนพักผ่อนกัน
โล่งโจ้ง
อย่างน้อยๆกับสิบ่ได้มานั่งตบยุง มุงแป้งนะ
สวัสดีเช้าๆนะครับ นี่ก็เช้าแล้ว ที่แคมป์ของเรานะครับของคืนนี้นะครับ3คนนภัสนวิทย์แล้วก็ผมนะครับ เนี่ยบริเวณเช้าๆรอบข้างประมาณนี้ครับ หมอกลงเต็มเลยครับยังไปเก็บกลับไม่ได้นะครับรอให้หมอกลงให้เสร็จก่อน งั้นจะเปียกนะครับ รอก่อน ครับผม รอหมอกลงเสร็จก่อนครับยังไงเดี๋ยวไปเก็บกลับกันครับเผื่อมีแต้มเช้านะครับผม บรรยากาศเช้าอีกรอบนะครับผมนภัสจะไปเก็บกลับแล้วนะครับนวิทย์ยังอยู่ในมุ้งอยู่เลย ครับผมนภัสกำลังจะไปเก็บกลับแล้วครับเพราะนภัสกลับไปเยอะ ครับผม นกกากระเหว่าร้องตื่นแล้ว ดูกลับตอนเช้ากันนะครับ เพราะว่าดักไว้ตรงนี้ครับนี่นภัสบอกให้ดักนี้แล้วครับ ไม่หรอก เอ้า กลับดีดครับ กลับดีดครับโอ้โหอยู่ในรูเลยครับเนี่ย ดึงเข้ารูครับเข้าก้านคอเลยครับผมโอ้โหสวยงามครับ ตัวใหญ่ครับผม นี่ตัวใหญ่ครับ เข้าก้านคอเลยโอ้โห โอเคครับผมเก็บครับ นั่นนะครับเดี๋ยวดูกลับอีกกลับนะครับผม ดักไม่ลืมเลยครับ กลับหายครับ หายไปไหนวะเนี่ย โอ้ย กลับหายกลับหาย กลับหายเฮ้ยนั่นไงโดนแล้วครับผม โอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับ โดนแล้วโดนแล้วมีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว นี่ มีแต้มแล้วครับโอ้โหยังใหญ่ครับผม โอ้โหสวยงามครับ เก็บครับผม สวัสดีครับผมส่งผลงานกันนะครับ อันนี้ก็ไปเก็บกลับมาหมดแล้วนะครับผม นี่ผลงานโดยรวมเรา ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผลงานโดยรวม ครับผมนภัสครับผม
ครับสวัสดีครับ
นภิศครับผม ครับผม ก็สายมั่วนะครับ ฝากติดตามทีมงานด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมั่งนะครับ ก็ต้องลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะยิงปลาหรือว่าไปตีผึ้งนะครับผม ผลงานวันนี้ก็สวยงามนะครับผม ครับผม
เจี๊ยบ
ฝากติดตามด้วยนะครับ หวานเจี๊ยบ
ผมเห็นดอก
แม่นเหรอ
แม่นแต่ว่า บ่จำเป็นต้องฟ้าวเพราะว่าไม่ผู้ใดมาเอาดอกเจ้านี่ ก็มองที่นวิทย์อันภาพผมเอาปีกายมาอยู่หมองต้นท่านน้ำน้ำไหม
อ๋อ
นั่นก็ยังอยู่